มาแล้ว Stormtrak สีส้มสดใส ชุดแต่งเหล็ก Hamer รอบคัน กันชนหน้าเหล็ก Hamer รุ่น King Series มาพร้อมกับห่วงซ้ายขวา คิ้วล้อ หก นิ้วหมุดเงิน สติกเกอร์ Ranger สาดรอบคัน บันไดข้าง Hamer รุ่น Nova พร้อมกับทรายกันลื่น คิ้วกันสาดข้าง โรลบาร์ Hamer รุ่น Warrior Series มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม พร้อมกับไฟส่องกระบะ ปีกนก Y O N G จับคู่กับยางแอม เอ็ม ที ซีรีส์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า แม็กขอบ ยี่สิบ กันชนท้าย Hamer รุ่น Nova มาพร้อมกับห่วงคู่ซ้ายขวาพร้อมกับไฟหรี่ แผ่นปิดฝาท้าย Ranger อักษร F O R D หล่อๆ เท่ๆ กับชุดเหล็ก Hamer แต่งเต็มรอบคัน ทักแชท แอดไลน์เมมเบอร์ไลน์ขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟอร์ดไก่พระนครด้วยนะคะ อย่าลืมโทรมานะ ศูนย์หกสี่ ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า